เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
แปดนาฬิกาสิบสามนาทีลดลงต่อเนื่องไทยป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน วันติดต่อกันรวมป่วยสะสม หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย เอ ที เค ไม่นับรวมอีก สามพันห้าร้อยสามสิบห้า ราย เสียชีวิต สี่สิบสี่ รักษาหาย เก้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ราย เหลือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก หนึ่งแสนสี่สิบสอง ราย แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนายกรัฐมนตรีเตรียมประชุมครม.ในวันนี้หลีกทางการประชุมสุดยอดอาเซียนผ่านทางไกลในวันพรุ่งนี้ภายใต้หลักคิดเราห่วงใยเราเตรียมพร้อมเรารุ่งเรือง แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีมงคลกิตติ์ไร้กังวลหมายจับยืนยันทำหน้าที่ตรวจสอบโดนฟ้องเป็นเรื่องปกติเร่งเตรียมพร้อมผู้สมัครรองรับการเลือกตั้ง ล่าสุด แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีทั่วโลกติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สองร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ ล้านรายเพิ่มขึ้นอีกกว่า สามจุดหนึ่ง แสน สหรัฐรัสเซียยอดการติดเชื้อยังสูง
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup